การทานข้าวนอกบ้าน จะไม่เป็นเรื่องน่ากลัวอีกต่อไปหลังจากที่ดูคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่ชอบกินข้าวนอกบ้าน หรือว่าเป็นคนที่ไม่ทำกับข้าวนะครับต้องบอกก่อนว่าคือหลาย ๆ คนครับผมที่สนใจในเรื่องของฟิตเนสแล้วก็สนใจในเรื่องของรูปร่างครับผมที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทำกับข้าวเองอะ่ะแล้วก็เวลาไปกินข้าวนอกบ้าน ก็ไม่แน่ใจครับผมว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเพียงพอไหมโปรตีนพอไหม carb เกินหรือเปล่า ไขมันที่กินเข้าไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ครับผมนะครับผมมีวิธีการแบบโคตรจะง่ายเลยนะในการที่เราจะสามารถประเมินได้ว่าเฮ้ยของที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยครับผมมันมีปริมาณกี่กรัมนะครับผมแล้วมันเหมาะสมกับเป้าหมายของเราไหมครับผมนะครับหลายคนเนี่ยกลัวอ้วนนะผมกลัวว่าแบบเฮ้ยถ้ากินเยอะเกินไปเนี่ยก็จะอ้วนนะครับแล้วก็พยายามกินน้อยลง ก็เจอว่ากินโปรตีนไม่ถึงหรือว่ากิน carb ไม่ถึงนั่นเองครับแล้วก็เจอว่าโอ้โห คือไม่สามารถพัฒนารูปร่างได้จากการกินข้าวนอกบ้านครับผมจริงๆเนี่ยผมบอกก่อนนะครับผมเนี่ยเป็นสายกินข้าวนอกบ้านเลยผมตัวจริงเลยแหละผมพูดง่ายว่า ถ้าไม่ใช่ช่วงประกวดนะครับผมกินข้าวนอกบ้านเสมอนะผมไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเนื่องจากว่ามันไม่มีเวลาโอเคไหมนะครับผม ทีนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการวัดตวงแล้วว่าเช็คว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยครับผมมันมีปริมาณกี่กรัมกันแน่ โดยใช้วิธีการเขาเรียกว่า palm measurement ครับผมก็คือการใช้ฝ่ามือของเรานี่แหละนะครับเป็นตัวเช็คครับผมเป็นตัววัดว่าเฮ้ยไอตัวของอาหารที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะผมมันมีปริมาณกี่กรัมกันแน่นะครับไอ้ palm measurement เนี่ยนะครับผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับผมแต่ว่ามันมี reference มาจาก Precision Nutrition ครับผมนะครับทาง Precision Nutrition เนี่ยได้มีวิธีการวัดตวงอาหารครับผมที่เป็นมาตรฐานอย่างมากเลยครับผมเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกใบนี้ครับผมครับการใช้ฝ่ามือของตัวเองนะครับเป็นอะไรที่แม่นยำที่สุด สะดวกที่สุด แล้วก็เหมาะสมกับแต่ละบุคคลมากที่สุดนะครับผมหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหโค้ชปูแน่นอย่างหนูเนี่ยนะครับผมเป็นคนตัวเล็กฝ่ามือหนูเล็กใช่ไหมส่วนแฟนหนูเป็นคนตัวใหญ่ฝ่ามือใหญ่อย่างเงี้ยฝ่ามือขนาดมันก็ไม่เท่ากันแล้วนะผมบอกเลยครับคนที่มีขนาดตัวเล็กครับผมนะครับก็จะมีมือเล็ก อันนั้นคือถูกต้องอยู่แล้ว และปริมาณอาหารที่คุณทานนะครับผมก็จะน้อยนะผมจะไม่เท่ากับคนที่ตัวใหญ่โอเคไหมเพราะฉะนั้นฝ่ามือครับผมเป็นอะไรที่เชื่อถือได้แทบจะเรียกว่า 100%เลยนะครับผมยิ่งคนที่นับแคลอรี่นะครับผมแล้วก็สนใจในเรื่องของการแบบนับพลังงานที่แบบมันแม่นๆเด๊ะๆนะครับผมฝ่ามือเรานี่แหละนะครับผมโคตรจะแม่นเลยโดยแทนที่เราจะต้องไปพกตาชั่งแล้วก็แบบทำตัวเพี้ยนๆไปตามร้านอาหารหรือว่าแบบไปเหมือนอะไรอะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปนั่งเอาตาชั่งไปวางแล้วก็แบบเอาก๋วยเตี๋ยวชั่งอะไรเงี้ยคือมันเกินไปนะครับผมแต่การใช้ฝ่ามือของเรานี่แหละครับผมเป็นตัววัดว่าเฮ้ยอาหารที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่เนี่ยนะผมเป็นตัวช่วยอย่างยิ่งเลยครับผมและมันช่วยผมมาเป็นร่วม10 ปีแล้วนะผม มันเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเอาสารอาหารอย่างแรกก่อนครับผมที่เราสนใจมากที่สุดนะครับนั่นก็คือการกินโปรตีนนะครับผมซึ่งการกินโปรตีนครับหลายๆคนเนี่ยนะครับก็แบบเหมือนงงอะเวลาออกไปนอกบ้านว่าแบบที่จะต้องกินโปรตีนวันละเท่าไหร่นะครับผมก็คือปริมาณโปรตีนที่อยู่ตรงหน้าเราถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าปริมาณโปรตีนตรงข้างหน้าเราเนี่ยนะครับผมมีปริมาณเท่าไหร่ครับผมเพียงแค่คุณใช้ฝ่ามือของคุณครับเนี่ยดูฝ่ามือผมนะครับผมนี่คือฝ่ามือนะครับผมของใครก็ได้นะครับผมฝ่ามือไม่นับนิ้วนะครับผมไม่นับรวมนิ้วนะครับ ความหนาและความกว้างของมันครับผมนี่คือประมาณ100กรัมนะครับถ้าใน Precision Nutrition ครับผมมันจะอยู่ที่ 85 จนกระทั่งถึง100กรัมครับผมนี่คือปริมาณของโปรตีนนะครับผมที่อยู่ตรงหน้าเราโดยการใช้ฝ่ามือเป็นตัววัดถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงครับผมมีฝ่ามือที่เล็กนะครับ ตัวของโปรตีนเนี่ยนะครับผมอาจจะอยู่ที่ประมาณ 85-90 กรัมครับสำหรับฝ่ามือของคุณนะครับผมแต่สำหรับตัวผมเนี่ยนะครับผมจะค่อนข้างเด๊ะๆเลยคือฝ่ามือผมเนี่ยนะครับจะเท่ากับโปรตีน100 กรัมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติผมไปนั่งอยู่ร้านอาหารตามสั่งครับผมแล้วผมสั่งข้าวผัดกะเพรามา1จานครับผมก็จะเอาฝ่ามือเนี่ยแปะแหละดูแล้วว่าเฮ้ยเนื้อที่ป้าเขาให้มาเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่นะผมถ้าเกิดมันมีขนาดเท่ากับฝ่ามือผมก็เท่ากับว่าป้าเขาให้ ตัวของเนื้อสัตว์มาให้ผมเนี่ย100 กรัมพอดีนะครับผมอะไรประมาณนี้หรือว่าไปกินสเต็กเนี่ยเราใช้ฝ่ามือเป็นตัวช่วยเนี่ยคือช่วยได้มากๆเลยนะครับผมมาในสารอาหารอย่างที่2ครับผมก็คือการทานคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับผมเป็นไม้เบื่อไม้เมาของหลายๆคนครับการวัดตวงครับผมของ carb ก็ง่ายนิดเดียวครับผมคือเพียงแค่คุณใช้อุ้งมือ เนี่ยอุ้งมือครับผมคุณห่อมือไว้ลักษณะนี้นะครับผมแล้วเป็นทำเป็นอุ้งมือนะครับแบมือมานะครับลักษณะนี้เนาะนะครับ1อุ้งมือสำหรับผู้ชายครับผมจะอยู่ที่100ถึง130 กรัมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอุ้งมือผู้หญิงเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ100 กรัมพอดีครับผมเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วผมใน1อุ้งมือครับจะเท่ากับข้าวเนี่ยครับผมถ้านับเป็นข้าวสวยนะข้าวขาวนะครับอยู่ที่ประมาณ120 กรัมนะครับผมนี่ก็คือเป็นสำหรับคาร์โบไฮเดรตนะครับส่วน สารอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมองข้ามไปครับผมนั่นก็คือการกินไขมันนั่นเองครับผมเราจะใช้นิ้วโป้งนะครับผมเราจะใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ยนิ้วโป้งของเราเนี่ยครับผมเป็นตัววัดนะครับ1นิ้วโป้งนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ5ถึง10 กรัมนะครับผม5ถึง10 กรัมเพราะฉะนั้นนะครับผมสำหรับผู้หญิงแล้วถ้าเกิดเป็นนิ้วโป้งเล็กๆก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ5กรัมถ้าเกิดเป็นนิ้วโป้งของผมก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ10 กรัมอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการวัดง่ายๆครับผม1ฝ่ามือสำหรับโปรตีนคือ100 กรัมใช่ไหมครับ1อุ้งมือสำหรับข้าวนะผมก็อยู่ที่ประมาณ100ถึง120 กรัมนะครับและ1นิ้วโป้งครับผมจะอยู่ที่ประมาณ5ถึง10 กรัมนั่นเองครับทีนี้หลายคนอาจจะงงว่าแบบอ้าวแต่ฉันไม่ได้นับแคลอรี่นี่หว่าฉันไม่ได้แบบคือไม่ได้รู้เลยว่าปริมาณอาหารที่ตัวเองจะต้องกินเนี่ยนะครับผมวันละเท่าไหร่ อันนี้คือผมเอา reference จากของ Precision Nutrition เหมือนเดิมนะครับก็คือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเป็นคนที่แบบมี physical active นะครับคุณสามารถใช้บรรทัดฐานนี้ครับผมในการวัดตวงได้นะครับผมก็คือสำหรับผู้ชายนะครับผมที่เล่น weight training นะครับแล้วก็ ออกกำลังกายเป็นประจำครับผมนะครับบรรทัดฐานในการกินโปรตีนของคุณก็คืออยู่ที่ประมาณ 6-8 ฝ่ามือต่อวันนะครับผมเช่นเดียวกันกับตัวของแป้งนะครับผมคือการกินแป้งเนี่ยก็จะอยู่ในสัดส่วนที่เท่าๆกับโปรตีนก็คือ 6-8 ฝ่ามือต่อวันเช่นกันนะครับผมส่วนของไขมันก็เหมือนเดิมครับผมตัวเลขง่ายๆเลยคือ 6-8 นิ้วโป้งเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยของสำหรับการวัดปริมาณอาหารที่คุณจะต้องกินในแต่ละวันสำหรับคนที่มีเขาเรียกว่า physical activity หรือว่าออกกำลังกายเป็นประจำนั่นเองครับผมส่วนของผู้หญิงก็ง่ายๆครับผมคือใช้เลข4ถึง6นั่นเองครับผมคือผู้หญิงเนี่ยจะกินเนื้อสัตว์นะครับผมหรือว่าตัวของโปรตีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-6 ฝ่ามือนะครับส่วนตัวของคาร์โบไฮเดรตก็เช่นกันครับผม 4-6 ฝ่ามือ แล้วก็ตัวของไขมันก็คือ 4-6 นิ้วโป้งเช่นกันนะครับเพราะงั้นนะครับผมสรุปตรงนี้นะว่าการทานโปรตีน carb แล้วก็ไขมันครับผมนะครับเป็นอะไรที่แบบเราจะต้องกินอยู่ในทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมนะครับแต่ปริมาณการทานครับผมสำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับสำหรับผู้ชายคือ 6 ถึง 8 ฝ่ามือ คือเอาเลข 6 ถึงเลข 8 เนี่ยเป็นตัวบรรทัดฐานนะครับส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ 4 ถึง 6 นั่นเองครับผมโดยผมย้ำเตือนตรงนี้นะคือ 1 ฝ่ามือสำหรับโปรตีนนะครับผมไม่นับนิ้วนะครับความหนาและความกว้างเนี่ยนะครับคือประมาณ 100 กรัมนะครับส่วนอุ้งมือ 1 อุ้งมือสำหรับแป้งนะครับผมสำหรับ carb นะครับคืออยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 130 กรัมนะและตัวของไขมันครับผมคือใช้นิ้วโป้งเป็นตัววัดครับผมคืออยู่ที่ประมาณ 5 ถึง 10 กรัมนั่นเองครับผมก็คือเป็นวิธีการง่ายๆนะที่เราสามารถที่จะวัดตวงอาหารที่อยู่ตรงหน้าเราได้นะครับผมอย่างเช่นผมเนี่ยผมกินเนื้อสัตว์ตกวันละประมาณ 800 จนถึง 1,000 กรัมต่อวันใช่ไหมครับก็คือ 8 ขีดจนถึง 1 กิโลเนี่ยนะครับผมก็วัดไปเลยดิว่าผมต้องกินเนื้อสัตว์เนี่ยวันละประมาณ 8 ถึง 10 ฝ่ามืออะไรประมาณนี้ครับผมก็เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ต้องพกตาชั่ง แล้วก็ผมจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยผมกินอาหารในแต่ละวันเนี่ยครบตามกำหนดที่ผมต้องการแล้วหรือยังนั่นเองนะครับผมก็นี่เป็นวิธีการง่ายๆที่เอามาแชร์นะครับก็ลองเอาไปทำดูเนาะได้ผลดียังไงก็มาเล่าให้ฟังกันด้วยแล้วกันนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ